สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะอ้าวเขาจะจัดอะไรเนาะเราก็มาแล้วเอาเราจะเอาไปไว้ไหน เราจะเอาไปไว้ไหน
ไปก็ไปไว้ร้านข่อย
จะได้รอคู่กับพ่อใหญ่พลเตรียมถ่ายแล้วเด้อ
สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
FC ฝากตังมาให้ครับฝากตังมา ร่วมสร้าง ห้องน้ำ FC ฝากตังร่วมสร้างห้องน้ำครับ
ครับ
มี3คน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ของยายป้อมพลังมด ยายป้อมพลังมด 10,000 บาท
ครับ ผมเขียนไว้แล้วนะ
สาธุสาธุ
ยายป้อมพลังมด
ครับ
ก็คือเขียนไวแท้
ก็เห็นคอมเมนต์มาวันนั้นบอกพี่จะเอามา
<laughs> ตังยังไม่มาเลยเขียนแล้ว
นะ ก็
เขียนรอเขียนรอ
เขียนรอเขียนรอ
ขออนุโมทนาสาธุกับยายป้อมพลังมดนะครับ
สาธุสาธุ
ร่วมสร้างห้องน้ำนะครับ
สาธ
10,000
ุ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
บาทนะครับ ผ่านอิสระพลังมดมานะครับ รับแล้วนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราต้องดึงหน่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่ครบ8 นาที
ครับ
อันนี้แม่แอดแซนดี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จาก USA แม่แอดแซนดี้จาก USA 10,000 บาท
แม่แอด
อันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุกับแม่แอดนะครับ
สาธุ
USA แม่แอดใช่ไหม
แม่แอดแซนดี้
แซนดี้
แซนดี้
ชื่อว่าแม่แอดแซนดี้ นานๆนานๆจะนั่งคู่พ่อใหญ่พลนะแซดกัน
แม่แอดแซนดี้นะครับจาก USA นะครับก็ร่วมสร้างห้องน้ำอีก 10,000 บาทนะครับผ่านอิสระพลังมดมานะครับ
ครับ
ขออนุโมทนาสาธุนะครับ
ครับอันนี้ของป้าน้อย FCTP อีก 10,000 บาท ป้าน้อยป้าน้อยนะป้าน้อย 10,000 บาทแต่ป้าน้อย FCTP
ครับ
ป้าน้อย
และนี่ก็
แม่ เลี้ยงของใครนะแอนใช่ไหมหรือว่าใครนะน้องอะไรนะ น้องอะไรนะ
แอดมินบ่
แอดมินอะชื่ออะไรแม่แอดมินอะชื่ออะไรนะ
เปรี้ยว
เปรี้ยว
อ๋อเปลี่ยน
แม่เปรี้ยวแม่เปรี้ยว
แม่น้อย
อ๋อแม่น้อยแม่ไป
แม่น้อยคือชื่ออะไรครับแม่
แม่
ป้าน้อยป้า
น้อย
สมัย
น้อย
ป้าน้อย
ป้าน้อย FCTP
แม่น้อย
ฝากมาทำ10,000 บาทนะครับ
แม่น้อย FCTP นะครับ
ครับป้าน้อย
อีก 10,000 บาทนะครับก็ขอ
หรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือสมัยประธารมนะฮะป้าน้อยสมัยประธารม แม่สมัย
สมัยนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ
สมัยประธารม
นกเนี่ยค่อนข้างจะ
เออป้าน้อย
นะครับป้าน้อยนะครับ หรือคุณสมัยประทาลมนะครับ รวมสร้างห้องน้ำอีก 10,000 บาทนะครับ ผ่านอิสระพลังมดมานะครับ
10,000 บาท
ขออนุโมทนาสาธุอีกุ
สาธ
อันนี้
สาธุ
ท่านหนึ่งนะครับ
ของ แซนดี้พาดูแซนดี้
อ๋อ คุณแซนดี้
แซนดี้แซนดี้
คุณ
แซนดี้แซนดี้ 1,000 บาท
ครับ คุณแซนดี้พาดูเนาะ
แซนดี้ จาก UK
ครับ
1,000 บาท
ลุงก็เขียนของไม่อ้วนนิวยอร์กด้วย20,000อ่ะ
คุณแซนดี้พาดูนะครับ
เดี๋ยวสิ
อีก 1,000 บาท ผ่านอิสระพลังมดมานะครับ สร้างห้องน้ำนะครับ ที่วังปู่ปาริจิตนะครับ ขออนุโมทนาสาธุครับ
สาธุ
อันนี้ของค่อยเองนะร่วมสร้างห้องน้ำด้วยนะครับ750 บาท อิสระพลังมด
ครับ
750 บาทนับด้วยเดี๋ยวไม่เท่า
อันนี้ก็จาก
นับด้วยนับด้วยเดี๋ยวไม่ถึง
พี่อิสระพลังมดน่าจะครบอยู่มั้งไม่
ครบนะ กว่าค่อยจะได้750
ครบ
บาทเดี๋ยวค่อยยากค่อยเย็นมากเลยรอเป็นปีนะกว่าค่อยจะได้นะ
ครับ นะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับพี่อิสระนะครับ
750บาท เอามีใครจะร่วมไหมครับมีใครจะร่วมอีก750นี่เห็น
750บาทนะครับ
FC เดินทางมานะทุกคน
ไหม นี่ป้าอ๋อยร่วม
เออ
โอ
อีก
ป้าอ๋อยป้าอ๋อย
750 บาทนะ
้
เลขนี้
ครับ
ป้าอ๋อยสวัสดีค่ะ
ป้าอ๋อยร่วมอีกนะ750 บาทนะ
มันจะเสร็จเพราะจะ150ใช่ไหม
เอ
<laughs>
อ 750
รวมไป 1,500นะครับนะเห็นนะป้าอ๋อยนะฮะป้าอ๋อยร่วม
ครับ
ป้าอ๋อยนะคะ
อีก 750 บาทป้าอ๋อยรอดทองนะ
750 บาทสาธุ
อืม รวมสร้างห้องน้ำนะคะ
นี่นะฮะ 750 บาทนะ 750 บาทนะครับนะฮะ
ที่วังปู่ นะคะ
คุณป้าอ๋อยรอดทองนะครับ
งวดนี้จะออกแหละ
นะครับ
นะฮะ
ก็ขออนุโมทนาสาธุกับ ป้าอ๋อยนะครับรอดทองนะครับ750
750 นะ
บาทนะครับสร้างห้องน้ำนะครับสาธุ
ขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะ
เมื่อกี้ก็แวะไปไอ้นี่ไปสั่งท่อ
ลุงบอกลุงเขียนลุงแจ้งชื่อไม่อ้วนไปด้วย
ไม่อ้วน
เดี๋ยว
เขียนไปด้วยกันเลย
อ๋อ
เอา
เอา
อ่ะ
ครับ แล้วก็เมื่อคืนนะครับก็ได้รับแจ้งข่าวดีจาก แม่อ้วนนิวยอร์กนะครับท่านก็ ร่วมสร้างห้องน้ำนะครับอีก 20,000 บาทนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับแม่อ้วนนิวยอร์กนะครับ
สาธ
ขุอบคุณครับแม่อ้วนครับ
สาธุด้วย แม่อ้วน 20,000 นะคะ
พอดีแม่โทรมาเมื่อคืน ว่าจะ
บ้านอยู่ติดกันนี่ยังจะโทรมาอีกเหรอ
โทรมาเพราะว่า อยู่ไกล อยู่นิวยอร์ก
รีบกลับไปแล้วเหรอกลับไปแล้วเหรอ
ว่า ยังครับเดี๋ยววันที่24พรุ่งนี้ไอ้วันที่24ก็ เดี๋ยวแม่จะต้องเอานำเอกสารมาไว้ให้ เพราะว่าจะมอบหนังสือมอบอำนาจไว้
ค่อยทำแล้วนะ 750นะ
ก็จะทำ ครับผม
อืม
ห้ามพลาดห้ามลืม
อันนี้บอกใคร
บอก FC ครับ
บอก คุณพัดบอก
บอก
ตอนนี้กำลังทำเวที รำวงย้อนยุคนะคะ มาด้วยกันไหมคะ <laughs> ค่ะ เราจะจัดวันพรุ่งนี้ค่ะ รำวงย้อนยุคฮะ
อย่าลืมแต่งตัวรำวงนะ
หูยค่อยจะไปซื้อกระโปรงที่ไหนล่ะ
กระโปรงเหรอ
เออค่อยยังไม่มีกระโปรงเลย เวทีรำวงของเรานะคะ
โอ้สุดยอดเลยบ่าวมือเป็นผู้
เวทีรำวงของเรา
อ๋อค่ะเขาบอกว่าเห็นพี่อิสระไปเต้นรำวงที่ไหนไม่รู้เลยอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอามาถึงแต่เมื่อคืนนี้บ่
<laughs>
มาต้องวันที่20
ค่ะ
ไปนอนพระธาตุพนมคืนนึง
ค่ะ
เมื่อคืนนอนกกอกคืนนึง
อ๋อ
ค่ะ <laughs> เมื่อกี้ไปซื้อของขวัญมาเกือบไม่ทันเนาะ ดีเนาะเนาะองค์ปู่บอกโอ้มาทันเวลาพอดีเลย
รีบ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 เดี๋ยวอิสระกลับก่อน
ค่ะ <laughs> คือแบบบอกอุ๊ยจะมาทันไหมอะไรเงี้ย
หนาวไหมคะทางนู้น
เดี๋ยวเอาน้ำแข็งไปลงให้สักถุงหนึ่งเด้อตัวเอง
นครพนม
นครพนมไม่เท่าไหร่แต่เมื่อคืนกกอก
ตรงที่แช่ของท่าน
กกอกหนาวมากไหม โอ้ย
เอา
เย็นอากาศเย็น
แบบหลอดน่ะ
อยู่กกอกนะเวลามันหนาวจริงๆนะ
หลอดไว้กินน่ะหลอดอย่างเงี้ย
สังกะสีนะหยดลงมาน้ำมันซึมนะ
หลอด
เย็นเมื่อคืน
นอนแล้วน้ำค้างหยดใส่หน้าเลยนะขนาดมุงสังกะสีนะเพราะว่ามันอากาศเย็นอากาศหนาว
ครับผม
อ๋อแม่มาอยู่นี่ลูกอยู่นู่น
อ๋อแม่น้องวิวค่ะ
อ่ะ
ไม่แล้ว
อ๋อ
เพราะว่าป้าก็จัดเราก็เพื่อให้ชาวบ้านที่มาช่วยงานองค์ปู่ ชาวบ้านที่ว่ามาจีบผ้ามาจีบอะไร
สวยเนาะ